ข้อมูลนะครับงบการเงินเพื่อแสดงให้เห็นว่าในช่วงครึ่งปีแรกของบริษัทนะครับบริษัทเนี่ยมีผลการดำเนินงานเป็นอย่างไร นะครับในรายละเอียดตาม ข้อมูลของงบการเงินนะครับในเอกสารนะครับผมจะ มี ตารางนะครับอยู่สองตารางก็คือและก็กราฟนะครับด้านซ้ายมือจะเป็นตารางเปรียบเทียบส่วนของผลการดำเนินงานไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เทียบกับไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับส่วนตารางด้านขวามือก็จะเป็น ผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปี แล้วก็ในกราฟนะครับก็จะเป็นกราฟที่แสดงที่สะท้อนถึงข้อมูลตามตาราง จากส่วนของผลการดำเนินงานในไตรมาสสองนะครับของปีนี้เทียบกับปีก่อนจะเห็นว่าบริษัทเนี่ยมีการเติบโตของรายได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านครับ สำหรับกำไรก็จะมีกำไรที่เพิ่มขึ้นจาก สามจุดสี่สอง ล้านบาทเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสามแปด ล้านบาทหรือเป็นการเติบโต สี่พันสองร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับช่วงครึ่งปีแรกนะครับของปีนี้เทียบกับปีก่อน รายได้จะเติบโตจาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านเป็น สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านรายได้เติบโต หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนกำไรครับเติบโตจาก ยี่สิบแปดจุดสี่แปด ล้านเป็น สองร้อยยี่สิบเก้าจุดหนึ่งแปด ล้าน การดำเนินงานของ DEMCO ในปีนี้นะครับถือว่าเป็น ผลการดำเนินงานสูงสุด ตั้งแต่บริษัทเนี่ยเปิดดำเนินการมาเปิดดำเนินกิจการมาตั้งแต่ปี สามสิบห้า จะเห็นว่า ในทุกส่วนของ Business Unit นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนงานขายส่วนงานบริการนะครับก็มีการเพิ่มขึ้นของรายได้นะครับ สำหรับสำหรับกำไรครับ ส่วนที่ทำให้กำไรของบริษัทเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็จะมาจาก ส่วนแรก ก็คือการลดลงของอัตราภาษีนะครับจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คงเหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สองครับ รายได้ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในครึ่งปีนี้เทียบกับครึ่งปีก่อนในขณะที่ค่าใช้จ่ายขายและบริหารของบริษัท เพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มขึ้นในสู่อัตราส่วนที่น้อยกว่านะครับ การเพิ่มขึ้นของรายได้ในแต่ละส่วนงานนะครับผมขอ ไปที่สไลด์หน้าถัดไปเพื่อจะได้ แสดงให้แต่ละท่านนะครับได้เห็นภาพว่า ผลการดำเนินงานของบริษัทในไตรมาสสองและในช่วงครึ่งปีนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ในสไลด์หน้าที่สองนะครับจะแสดงให้ด้านซ้ายมือจะเป็นตารางซึ่งแสดงให้เห็นรายได้ ตารางแรกนะครับเป็นรายได้รวมตารางที่สองเนี่ย แสดงให้เห็นว่าในส่วนของงานบริการมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับแล้วก็ตารางที่สามเนี่ยจะเป็นรายได้จากงานขาย ส่วนกราฟด้านข้างก็จะแสดงสัดส่วนรายได้ของแต่ละประเภท ใน ในแต่ละข้อมูลของแต่ละตารางนะครับ ผมขอ นำเรียนในส่วนของรายได้รวม ในไตรมาสสองของปีห้าห้านะครับ รายได้รวมเนี่ยเติบโตจากห้าร้อยแปดสิบเจ็ดล้านเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านส่วนที่เพิ่มขึ้นจะเห็นว่าเป็นการเพิ่มขึ้น ของรายได้จากงานขาย นะครับจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในส่วนของรายได้จากงานบริการ ลดลงจากสัดส่วน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คงเหลือ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราดูข้อมูลในตารางนะครับก็จะเห็นว่าถึงแม้ว่าสัดส่วนรายได้ของงานบริการลดลงแต่โดยมูลค่าแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น ในตารางที่สองครับเรามา โฟกัสไปที่รายได้ของงานบริการ บริษัทแบ่งให้เห็นนะครับว่าธุรกิจหลักของบริษัทเนี่ยจากงานบริการแบ่งเป็นสามส่วนคือส่วนแรกคืองานวิศวกรรมไฟฟ้า ซึ่งได้แก่งานสถานีไฟฟ้าสายส่งนะครับระบบไฟฟ้าใต้ดินกลุ่มลูกค้าก็ได้แก่การไฟฟ้าทั้งสามแห่งรวมถึงนิคมอุตสาหกรรมและก็โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสองร้อยสามสิบเจ็ดล้านเป็นห้าร้อยหกสิบแปดล้าน ส่วนที่สองในงานบริการครับจะเห็นว่ามีการเติบโตเพิ่มขึ้นประมาณ สองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากหนึ่งร้อยแปดสิบสามล้านเป็นหกร้อยสามสิบสามล้าน ส่วนนี้คืองานพลังงานทดแทนซึ่ง ก็คือเป็นผลมาจากการที่ DEMCO เองเนี่ยนะครับได้ ตั้งเป้าที่จะเข้ามาสู่ธุรกิจพลังงานทดแทนเมื่อสามปีที่แล้วนะครับทั้งในฐานะผู้รับเหมาและผู้ลงทุนซึ่งผลของการ ผลของการดำเนินกลยุทธ์ที่เราจะเข้ามาสู่พลังงานทดแทนนะครับก็จะทำให้ก็จะส่งผลให้เห็นในปีนี้ทำให้รายได้ในส่วนของพลังงานทดแทนเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับสัดส่วนของพลังงานทดแทนนะครับจากกราฟในระนาบเดียวกันเราจะเห็นว่าเพิ่มขึ้นจากสัดส่วน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้งานบริการเป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมาครับเป็นรายได้ของงานขาย จะเห็นว่ารายได้จากการขายนะครับในไตรมาสสองปีห้าไตรมาสสองปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเทียบกับไตรมาสสองของปีก่อนรายได้จากการขายในกลุ่มของงานขายเพิ่มขึ้นจากห้าสิบเอ็ดล้านเป็นสี่ร้อยสิบสามล้าน เป็นการเพิ่มขึ้นทั้งสองส่วน ในส่วนของงานผลิตเสาโครงเหล็ก จะมีการเพิ่มขึ้นจากยี่สิบเอ็ดล้านเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบในไตรมาสก่อนไตรมาส ในปีนี้บริษัท โรงงานของโรงงานผลิตเสาโครงเหล็กของ DEMCO นะครับได้รับงานผลิตเสาโครงเหล็ก สามจี ให้กับค่าย TrueMove ซึ่งในช่วง ไตรมาสสองเรามีการส่งเสาทั้งหมดเนี่ยนะครับ โดยประมาณมูลค่าเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาท สำหรับการขายวัสดุอุปกรณ์นะครับในปีนี้เราขาย หม้อแปลงไฟฟ้ากำลังนะครับให้กับผู้ประกอบการ เอส พี พี อยู่เจ็ดรายนะครับทำให้รายได้ เพิ่มขึ้นในไตรมาสนี้เนี่ยนะครับจากยี่สิบเก้าล้านเป็นสองร้อยหกสิบเอ็ดล้านบาท สัดส่วนของรายได้นะครับในส่วนของงานขายอุปกรณ์ก็จะเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ หน้าถัดมาครับ หน้าถัดมาโดยลักษณะของข้อมูลและกราฟจะเป็น เช่นเดียวกับหน้าก่อนจะเป็นลักษณะเช่นเดียวกับก่อนหน้านะครับก็คือจะมีตารางซึ่งแสดงให้เห็นรายได้ และก็กราฟแสดงให้เห็นสัดส่วนของรายได้แต่เป็นรายได้ของครึ่งปีในเปรียบเทียบครึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับครึ่งปีก่อน จะเห็นว่ารายได้รวมนะครับเติบโตจาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านเป็น สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านก็คือเติบโต หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนของรายได้ก็จะเป็นงานบริการนะครับในปีห้าสี่ก็คือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และก็ในปีห้าห้า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตารางถัดมาครับจะเป็นรายได้ของงานบริการจะเห็นว่ารายได้ของงานบริการถ้าเรามองภาพครึ่งปี จะเห็นว่างานบริการเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านเป็น สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ล้านเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็คืองานพลังงานทดแทน จะเห็นว่าเพิ่มขึ้นจาก สามร้อยสามสิบเก้า ล้านเป็น หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ล้าน ในครึ่งปีแรกเรา ในส่วนของงานก่อสร้างนะครับเรารับรู้รายได้งานพลังงานทดแทน หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ล้านจะแยกเป็นงานพลังงานลมห้วยบง สอง สาม นะครับประมาณ แปดร้อย ล้าน แล้วก็งานโซลาร์ฟาร์มนะครับของ อี เอ Solar ประมาณ ห้าร้อย ล้าน สัดส่วนรายได้ของงานพลังงานทดแทนนะครับในครึ่งปีก็จะเห็นว่าขยับเพิ่มขึ้นจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับรายได้จากการขายเหตุผลเช่นเดียวกับ รายได้ไตรมาสนะครับในส่วนของโรงงานเรามีออเดอร์ผลิตเสาโครงเหล็กจาก True Move ซึ่งครึ่งปีเราส่งเสาทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบล้านนะครับสำหรับการขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างก็เพิ่มขึ้นจาก หกสิบสี่ ล้านเป็น สี่ร้อยหกสิบหก ล้าน ใน สี่ร้อยหกสิบหก ล้านเป็นมูลค่าหม้อแปลงนะครับที่เราส่งที่เราขายเนี่ยประมาณ สามร้อย ล้านครับ สไลด์ถัดมาครับสไลด์ถัดมาจะแสดงให้เห็นการแบ่ง รายได้นะครับการแบ่ง รายได้ตามกลุ่มของลูกค้าซึ่ง DEMCO เองเนี่ยมีลูกค้าเป็นภาครัฐและก็ภาคเอกชน ภาครัฐก็จะได้แก่การไฟฟ้าทั้งสามการไฟฟ้ารวมถึงการสื่อสารและก็องค์การโทรศัพท์ นะครับสำหรับภาคเอกชนก็จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมผู้ประกอบการ ไอ พี พี เอส พี พี และก็โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ในปีที่ผ่านมา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้เว้นวรรคการประมูลงานสถานีไฟฟ้าและก็สายส่ง นะครับในช่วง เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมานะครับทำให้งานในส่วนของงานภาครัฐเนี่ย ลดลงนะครับแต่อย่างไรก็ตาม การเปิดประมูลงานนะครับ